ข้างหน้า จับ
มันอ้น ดับใจดีมาบ้านหนึ่งหลังเลี้ยงอ้น <laughs> วิสัยต้อง ใช้บ้านข้างหลังนะ
บ้านนี้จะมาถ่ายบ่อย
ดับใจดีมาบ้านหนึ่งหลัง
บ้านหนึ่งหลัง
ขายบ้านเลย โอ้โหดูหน้า เอ้า ใช้อะไรเป็นอาหารเนี่ยฮะ
ใช้อ้อยข้าวโพดแล้วก็ อาหารหมูเสริมเล็กน้อย
กินทุกอย่าง
อ้อยข้าวโพดไม้ครับ
มันทำไมไม่ชอบ สุดยอด อ้น
หมูน้อย
4-5 วันนี้แยกจากแม่ไปเลยเหรอ
ก็เชื่องเลย ถ้าแยกมาเลยแยกมาเลยก็เชื่องเลย
อ๋อ เอาคู่พี่คู่หน่อย สุดยอด
ทั้งใส่โฟโฟน ได้แต่กี่กิโลเนี่ย
โอ้ย
อันนี้กี่วันแล้วนะ
อันนี้ยังไม่ถึงเดือนครับถึงครบเดือนวันที่31
ยังไม่ถึงเดือน อันนี้20 กว่าวันฮะน่ารักมาก
นี่
อันนี้
ถ้าไปป้อนนมก็เชื่อง1 เดือนจะขายกันอยู่ 3,500 ถึง 4,000 เอาที่หย่านมแล้วประมาณ45 วัน มันเป็นบางตัวครับบางตัวก็ดุ
หาดูยากมาก นี่ลูกของตัวนั้นนะ
ลูก ของเรามีสี่
นี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้8 เดือนไป เนี่ย แม่ แม่นี้ มันกี่เดือนผสมพันธุ์ไหม ถ้าผสมพันธุ์จะที่ เอากล่อง
นี่ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวผู้
พอพันแหละ
พอพันธุ์
อ๋อจับได้หน่อยเหมือนลูกหน่อยสวัสดีครับ
ปีไปเนาะ
เนี่ยนะ
เกือบ2 ปีแล้วเจ้า
เกือบ2 ปี
อ๋อ มันจะเชื่องล่ะ บางตัวก็อะไรก็ว่าเชื่อง
บางตัว
คุณ
เดี๋ยวเจ้า หมูนี่บอกว่าหมูหนังมันมีอย่างละเนาะยังเขาขายยกที่อย่างนี้นะ โอ้โหเดี๋ยวเอาตัวประมาณ4-5 พันเจ้า เพราะว่าเขาขายยกเนาะ เขาขายกันถ้าเป็น ตัวน้อยปู่3,500เจ้าเดือนเดียวเจ้า ติดเต้น้องตั้งราคาไป90,000
หรือว่าแล้วแต่
หืม
ว่ามันเกิน
รักตลอด
มันบอกวันพอมันละ
เป็นสัตว์เป็นน้ำล่ะ
มันบอกกินนอกจากข้าวโพดแต่
อ๋อ
ที่แม่หมดแล้วนี่ อันนี้เป็นเชื่องยกได้นี่ น้องไข่เหมาเนี่ย
นี่อ้นครับอ้นเป็นสัตว์ประเภทเดียวกับตุ่นนะครับที่คล้ายๆกับมันก็คล้ายๆกับหนูแหละอยู่ในรูเหมือนกันแต่ว่ามันทำขวยทำนะครับทำเป็น เวลามันก็กินรากไม้กินอะไรเนี่ยครับคล้ายๆกันนะครับมา2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้วครับ ราคาซื้อขายนี่ส่วนมากจะขายเป็นอ้น สวยงามเป็นอ้นอนุรักษ์เอาไปเลี้ยงต่ออย่างเงี้ยครับมันก็คู่ละ ถ้าเกิดมาได้สัก45 วันที่หย่านมแล้วก็ประมาณคู่ 3,500 ถึง 4,000 แล้วแต่ ใหญ่ใหญ่ก็แพงหน่อยครับ คู่นึงก็10,000 กว่าบาท <laughs> มันแล้วแต่ครับบางตัวก็ดุนะครับถ้าเราเล่นบ่อยๆมันก็ไม่ดุใหญ่ โกรธละโกรธละโกรธละ